ขนมไทยเนี่ยนะ จะว่าไปนะ มันไม่ค่อยดีหรอก เรารู้เองว่าน้ำตาลคือสิ่งที่อันตรายมากๆ ทำยังไงถึงจะให้คนกินแล้ว เขาไม่รู้สึกว่าเขากำลังกินยาพิษนะ พี่ก็ทำขนมหวานแหละ ทำขนมทำอาหารชุบชูใจคน ถ้าพี่อยู่ในช่วงที่กลุ้มใจหรือไม่สบายใจอย่างเงี้ยมันทำให้พี่หลุดออกมาจากมันได้ชั่วคราวอะไรเงี้ย ชื่อจริงๆ ชื่อพาฝันเนาะศุภวานิชตอนนี้พี่ทำสตูดิโอขนมหวานค่ะ แล้วก็เป็น cooking studio แล้วก็จัดทริปไปเที่ยว ต่างประเทศอะไรเงี้ย ทำสตูดิโอหวานนวลเนี่ยตั้งแต่ก่อนโควิดทำอันนี้นิดอันนี้หน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็รอเวลาพอถึงเวลาที่เราจะเปิดเนี่ยเราก็เปิดร้านโควิดมาพอดี แต่ว่าโชคดีมากเลยนะช่วงช่วงโควิดเนี่ยขายขนมแบบสนุกดีอ่ะคือตอนช่วงโควิดเนี่ยทุกคนมีเวลาเนาะเพราะอยู่ที่บ้านก็เลยใช้ไรเดอร์มาเอาขนมของเราไปทำให้หวานนวลเป็นที่รู้จักอะค่ะเพราะว่าคนอะอยู่บ้านแล้วก็มีเวลาสั่งขนมไปกินที่บ้าน พี่เริ่มต้นจากการเป็นนักข่าวนะพอเป็นนักข่าวเสร็จแล้วพี่ก็พี่ก็มาทำงาน เอ็น จี โอ แล้วก็มาทำสำนักพิมพ์ทำกับเพื่อนสำนักพิมพ์วงกลมเราตอนนั้นก็โดดเด่นมากตอนที่เราเปิดตัวสำนักพิมพ์เนี่ยพอถึงจุดนึงมันก็เราก็ถึงอิ่มตัวเราก็ลงมาช่วงที่เราเลิกทำหนังสือเนี่ยเราก็คิดว่าทำอะไรดีที่เราไม่ต้องเกี่ยวข้องกับคนเยอะมันจบในตัวเราเองได้อะค่ะมันก็เลยกลายมาเป็นสิ่งนี้เนาะ เมื่อก่อนก็ไม่ได้ชอบกินขนมไทยนะคะแต่ว่าที่บ้านเราอ่ะคุณแม่คุณยายคุณน้าทำขนมกินเนาะที่บ้านทำเองหมดทุกอย่างอ่ะไม่ซื้อกินพี่ก็จะโตมากับสิ่งที่แม่น้ายายคุยกัน ร้านนี้ไม่อร่อยเนอะสู้เราทำเองไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย จะได้ยินอย่างเงี้ยตลอดเวลานะแบบว่ามันฝังอยู่ในตัวเราอะเรื่องรสชาติเรื่องความทรงจำระหว่างเรากับแม่เราก็เลยเป็นขนมไทย เพราะว่ามันอร่อย คนที่เขารับประทานนะคะ แล้วเขาก็ feedback กลับมาหาเรา พี่ว่าคนทำอ่ะ มันมีความสุขเนาะ มันรู้สึกว่าอ๋อรสชาติแบบนี้ คนกินแล้วมีความสุข คนแบบคนกินแล้วนึกถึงสมัยเด็กๆเลย จนจนเรารู้สึกว่าความทรงจำวัยเยาว์ของคนที่กินอ่ะมันระเบิดมันในปากเวลาที่เขากินเนาะ มันก็แบบปึ้งอะไรเงี้ย มันก็เหมือน นำความทรงจำกลับมาแล้วพี่ว่ามันก็คือเป็นความสุขในในช่วงขณะที่กินอะไรเงี้ย ขนมไทยเนี่ยนะ จะว่าไปนะ มันไม่ค่อยดีหรอก ขึ้นชื่อว่าขนมหวานมันไม่ดีเข้าใจไหม คนกลัวเนี่ยพี่ว่าสิ่งที่เป็น pain point ของพี่ก็คือว่าเรารู้เองว่าน้ำตาลคือสิ่งที่อันตรายมากๆ ขนมไทยไม่ได้มีแค่อะไรอ่ะแป้งน้ำตาลมะพร้าว ของไม่ดีทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ยทำยังไงถึงจะให้คนกินแล้วเขาไม่รู้สึกว่าเขากำลังกินยาพิษอะ อันดับแรกเลยนะ เราไม่ต้องเปิดทุกวัน เพราะว่าคนที่กิน <laughs> เปิดทีไรก็สั่งอย่างนั้นนะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการเลือกใช้วัตถุดิบที่ดี น้ำตาลทรายขาวเนี่ยอันตรายที่สุดเลย เราพยายามหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงไม่ใช้ คือพยายามจะแก้ pain point เหล่านี้เนาะหมอก็ไม่ได้ห้ามหรอกว่าห้ามกิน แต่เรารู้สึกว่ากินได้แต่ว่าคุณต้องใช้ให้หมด คุณออกกำลังกายอะไรเงี้ย พยายามให้คนนะ สั่งแล้วมารับก่อนบ่ายโมง แต่คนก็ยัง ชอบเอาไปเก็บอะพยายามจะบอกเขาว่ามันมันอร่อยที่สุดเมื่อทานใหม่ๆ แต่จริงๆเป้าหมายในใจเราอะ เราอยากให้คนกินแค่แบบบ่ายโมงก็ต้องกินแล้วอะไรเงี้ยเพื่อที่จะ ทานมันไม่ใช่ทานตอนเย็น ด้วยอายุขนาดนี้เนาะโชคดีที่คุณพ่อคุณแม่ให้อิสระกับเรา เพราะว่าเขาอะเขาได้เดินทางไกลจากเราไปแล้วอะไรเงี้ยช่วงนี้ก็ไม่ต้องดูแลใคร ดูแลสุขภาพตัวเอง ตารางชีวิตของพี่หรอไม่ไม่แน่นอนนะคะ พี่ก็จะจัดคลาสสอนศุกร์เสาร์อาทิตย์สัก สามสี่ คลาสก็พออะไรเงี้ยแล้วก็ทำขนมให้คนออเดอร์ก็สี่วันห้าวันไม่เกินนี้ ที่พี่อยากสร้างแรงบันดาลใจคืออยากให้คน ทำอาหารกินเองมาเรียนรู้ว่า จะรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องยากอะพี่ว่าการทำอาหารกินเองมันทำให้เราได้อยู่กับตัวเอง ฉะนั้นเนี่ยไอ้ part ที่มันเป็นเวิร์กช็อปเนี่ยคืออยากให้คนได้มี moment แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ